โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม โอ เอ ที แซด โฟร์ นะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับ เป็นโค้ดจากทางบ้านนะครับ โค้ดจากทางบ้านที่ผมซื้อมานะครับ เป็นโค้ดอะไรนะครับ ก็ไปดูกันใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาแจก skin ALOK ตัวตัวละคร ALOK แล้ว skin นะครับ แล้วก็ชุดไปฟรีๆนะครับ แล้วก็พวก skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็มีเพชรอีกนะครับ ผมจะมาแจกเพชรนะครับ เราไปดู skin ALOK กันก่อนนะครับ ไปดูตรงตัวละครนะครับ นี่ครับผมจะแจกเป็นเซตเลยนะครับ เซตละหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นี่นะครับ เซตนี้ก็ได้ตัวละคร ALOK ไปนะครับ แล้วก็ชุด ALOK นะครับ แล้วก็แว่น แล้วก็รองเท้าหมวกกางเกง แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วได้บัตรตัวละครเวลสี่นะครับ ได้ไปแล้วสามารถซื้อได้เลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ เวลสี่โดยทันตานะครับ ผมก็จะมาแจกสอง สองคนนะครับ คนละตัวนะครับ ก็กติกาก็มี ก็กติกาก็มีดังนี้นะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วกดแชร์ กดติดตามคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ UID เกมและชื่อเฟซของตัวเองมานะครับ ใครไม่คอมเมนต์ชื่อเฟซก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ก็เป็นตัวละคร ALOK นะครับ เป็นตัวละครที่ดีนะครับ คนนิยมเล่นนะครับ แล้วก็มาดูเพชรนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะแจกเป็น หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แจกสองรางวัลนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กติกาก็กดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์ กดติดตามคลิปนี้นะครับ แล้วคอมเมนต์ UID เกมมาชื่อเฟซนะครับ ใครไม่คอมเมนต์ชื่อเฟซก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับ ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มาดู skin ปืน skin ปืนนี้นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ มาดูด้านล่างนะครับ ก็เป็น skin ปืนนี้นะครับ อืม skin ปืน อืม ก็เป็น skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี้นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็เป็นอันนี้นะครับ ก็ค่าสถานะปืนนะครับ ก็บวกลั่นอัตราในการยิงสองนะครับ ก็จะยิงเร็วกว่าเดิมมากเลยนะครับ ลบ magazine ไปก็ไม่มีผลอะไรต่อปืนนะครับ ก็ใส่แค่แม็กหนึ่งก็เหมือนเดิมปกติเลยนะครับ กล่องละสามสิบห้าเพชรนะครับ สิบกล่องสามร้อยห้าสิบนะครับ ผมแจกสามรางวัลนะครับ สามคนนะครับ ก็กติกาก็มีกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ UID เกมมาชื่อเฟซนะครับ ใครไม่คอมเมนต์ชื่อเฟซก็สละสิทธิ์นะครับ ผมก็จะมาแจกสามอย่างนะครับ หนึ่งก็ ALOK นะครับ แล้วก็สองเพชร สาม เอ็กซ์ เอ็ม แปด skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่นสองนะครับ ใครอยากได้ก็อย่าลืมทำตามกติกากันเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบกันไปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ